วันนี้ก็ครบ 21 วันแล้วนะคะ ที่เราจะนำน้องๆขึ้นช่ายลงกล่องกุ้งกัน วันนี้เดี๋ยวสายรุ้งนะคะ จะพาทุกๆท่านมาผสมปุ๋ย แล้วก็ขั้นตอนในการที่จะนำน้องๆนะคะ ลงถ้วยปลูก แล้วก็ใส่เอาไว้ในลังโฟมนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมถุงนะคะ ถุงที่ไปกับชุดทดลองนะคะ ถุงรองกล่องกุ้ง ให้เรานะคะนำถุงรองกล่องกุ้งนี้ ใส่ลงไปในกล่องกุ้งนะคะ ใส่ลงไปในกล่องกุ้ง พอใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะคะ ก็ให้เราเติมน้ำลงกล่องกุ้งนะคะ โดยประมาณแล้วเกือบเกือบเต็มกล่องนะคะ ก็จะใช้น้ำนะคะ อยู่ที่ประมาณ 24 ลิตรนะคะ ให้ใส่น้ำนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณมองเห็นไหมนี่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เกือบเกือบเต็มกล่องนะคะ แต่ว่าไม่เต็มกล่องเนาะเพราะว่าเพื่อที่จะให้ตัวฟองน้ำเขาได้ชุ่มน้ำเพื่อให้น้องๆตัวขึ้นช่ายได้เจริญเติบโต เดี๋ยวเรามาใส่น้ำลงกล่องกุ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงเพาะปลูกไปพร้อมๆกัน พอเรานำน้ำใส่กล่องโฟมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำปุ๋ย ปริมาณน้ำสะอาดที่เราใส่ในกล่องโฟมนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 24 ลิตร ทีนี้ถ้าเราจะปลูกต้นขึ้นช่ายนะคะ เราจะใช้น้ำปุ๋ย A และปุ๋ย B เนี่ยในอัตราส่วนน้ำ1ลิตร ต่อปุ๋ย A และปุ๋ย B 5 cc นะคะ ทั้งหมดในกล่องกุ้งนี้นะคะ จะมีน้ำทั้งหมด 24 ลิตร เราก็จะใส่ปุ๋ย A และปุ๋ย B อย่างละ 110 cc นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาตวงปุ๋ยไปพร้อม ๆ กันนะคะ ถ้าเกิดท่านใดมีกระบอกตวงก็ใช้กระบอกตวงนะ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่ไม่มีกระบอกตวงก็สามารถใช้สลิงที่ไปกับชุดทดลอง ใส่ให้ครบ 110 cc นะคะ อันนี้ลุงใช้เป็นถ้วยตวงเนาะ จะได้เร็วนิดนึง ถ้วยตวงอันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 100 แล้วเดี๋ยวลุงจะเติมเข้าไปอีก 10 cc นี่นะคะ เติมเข้าไปอีก 10 cc เราใส่ปุ๋ย A ไปแล้ว ถัดมาเราจะใส่ปุ๋ย B นะคะ ใส่ปุ๋ย B อีก 110 cc เหมือนกัน นี่ค่ะ 110 cc เนาะ หลังจากนั้นให้เรานำตัวทัพพีนะคะ มาคนให้น้ำปุ๋ยเข้ากัน เพื่อไม่ให้น้ำปุ๋ยกองอยู่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ ก็กวนน้ำปุ๋ยให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรานำน้องๆขึ้นช่ายนะคะ ที่อายุครบ 21 วัน มาลงกล่องกุ้งเนาะทีนี้วิธีการดูนะคะว่าน้องๆขึ้นช่ายเนี่ยใช้ได้แล้วหรือยัง ให้เราสังเกตค่ะว่าเขาจะมีใบที่ 3 ขึ้นมาก็คือใบหยิกๆอย่างนี้ แสดงว่าเราสามารถนำน้องๆ ลงกล่องได้แล้วนะคะ แล้วก็รากของเขาเนี่ยค่ะ ยาวลงมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้า รากน้องไม่ยาวขนาดนี้ยังไม่เอาน้องลงกล่องนะคะ เพราะว่าตัวรากตรงนี้เนี่ยค่ะเขาจะดูดซึมน้ำปุ๋ยตลอดระยะเวลา 60 วัน แต่ในช่วงตลอดระยะเวลา 60 วัน ให้เพื่อนๆนะคะ ลองหมั่นมาดูตัวน้ำในกล่องกุ้งนะคะ ว่าลดลงหรือเปล่า เพราะว่าตัวขึ้นช่ายน้องๆจะดื่มน้ำค่อนข้างเยอะ ถ้าในช่วงระหว่างที่อยู่ในช่วงระหว่างบ่มเพาะนะคะ น้องๆกำลังเจริญเติบโตเนี่ยก็ให้เราผสมน้ำปุ๋ยเท่ากับอัตราส่วน ตอนที่เราปลูกน้องๆเลยก็คือน้ำ1ลิตรต่อน้ำปุ๋ย A และ B อย่างละ5 cc นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดในช่วงอายุที่น้องๆเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วเหมือนกับแปลงด้านหลังนี้ แล้วถ้าเกิดน้ำในกล่องโฟมลดลงนะคะ ให้เราเนี่ยเติมเฉพาะน้ำเปล่าพอ ไม่ต้องเติมน้ำปุ๋ยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการในการดูแลน้องๆเนาะตลอดระยะเวลาที่เราบ่มเพาะไปจนถึงการเก็บเกี่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องๆนะคะ ลงกล่องโฟม ทีนี้ชุดกล่องโฟมที่ได้จากชุดทดลองไปจะเป็นแบบ 15 หลุมนะคะ ก็ให้เอาปิดปากกล่องไปได้เลยเนาะ หลังจากนั้นตัวถ้วยปลูกนะคะ ตัวถ้วยปลูกที่ได้ไปกับชุดทดลอง ก็ให้เราอะค่ะ ใส่น้องๆ ขึ้นช่ายโดยการเอาน้องๆนะคะรวบใบแล้วก็เอาใส่ทาง ก้นกระบอกนะคะก้นถ้วยเนาะเพื่อให้รากของเขาเป็นแบบนี้ ให้ตัวฟองน้ำอะค่ะ ยื่นลงมานะคะ เพื่อที่ให้ตัวฟองน้ำเวลาเขาอยู่ในกล่องกุ้งแล้วเนี่ยเขาจะได้อุ้มน้ำและการอุ้มน้ำตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เขาสามารถดูดซึมสารอาหารที่เราได้ใส่ลงไปในกล่องกุ้งนี้ได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็วางลงไปในกล่องนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่สั่งแค่ ตัวเซต15 หลุมไปนะคะ ตัว น้องๆเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ15 ก้อนใช่ไหมคะ หลุด จะอยู่ที่ประมาณ15 ก้อนนะคะ ก็ให้เราเนี่ยใส่ลงไปเฉพาะในส่วนที่ลังโฟมของเราเนี่ยเพียงพอต่อการเพาะปลูกนะคะ โอเค เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆรวบแบบนี้นะคะขึ้น โอเค แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย ทีนี้เนี่ยตัวน้องๆนะคะ ของน้องๆขึ้นช่ายเนี่ยเขาจะมีอายุ การเจริญเติบโตอยู่ที่ 60 วันนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยพาน้องๆ ไปเอาไว้ในที่แดดจ้า คือผักไทยเนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งเขาจะค่อนข้างทนแดดนะคะ แต่ผักบางประเภทเนี่ยเขาจะไม่ทนฝน ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเป็นตัวขึ้นช่ายเนี่ยค่ะ ให้สามารถปลูกแบบแดดจัดๆเนี่ยได้เลย เพราะว่าถ้าปลูกแดดจัดๆเนี่ยตัวรากของน้องอะค่ะจะเดินได้ดี ควบคู่กับใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวแบบเขียวชอุ่มเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มีพื้นที่บริเวณบ้านที่โดนแสงแดดนะคะ ก็สามารถนำน้องๆเนี่ยไปวางไว้พื้นที่ตรงบริเวณแดดได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้า ท่านใดเนี่ย อาจจะมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด อาจจะเป็นแบบว่าเป็นโซนแบบตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามพาน้องๆไปรับแสงแดดให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่การเจริญเติบโตของน้องๆเนี่ยจะได้เจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิป EP ที่ 3 ในการปลูกผักขึ้นช่ายนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ EP 1 EP 2 แล้ววิดีโอชุดนี้เป็น EP ที่ 3 นะคะ ก็คือจบขั้นตอนในการเพาะปลูกต้นขึ้นช่ายนะคะ หลังจากนี้เนี่ยก็รอระยะเวลาในการเก็บเกี่ยว ถ้าเกิดท่านใดนะคะ สนใจที่อยากจะทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิก โดยเฉพาะตัวขึ้นช่ายนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาที่ @DKI0808L ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ทักเข้ามาแล้วเดี๋ยวสายลุงจะจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็อวยพรให้ทุกๆท่านมีความสุขกับการปลูกผักไฮโดรแล้วได้ผลผลิตต้นโตๆกันทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย